อ๋อ สวัสดีครับ นี่พามาดูติดตั้งนะครับ ตัวนี้ มาสด้า สอง นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะพี่เนาะ สองพันสิบเอ็ด นะครับ อันนี้พาดูยางเดิมก่อนนะครับ ขออนุญาตเช็คเสียงนะฮะเสียงชัดหรือเปล่าอ่ะพี่เช็คเสียงให้พี่หน่อย
โทรศัพท์อยู่ห้อง
โทรศัพท์
เดี๋ยวหนูไปเอา
อ๋อโอเค โอเค อ่า ตัวนี้เป็นยางเดิมนะครับของ มาสด้า สอง นะครับ ยางแบนๆนะครับผม เดี๋ยวน้องจะดึงออกมาให้ออกมาให้ดูนะครับ ตัวนี้ มาสด้า สอง ตัวห้าประตูนะครับ ตัวห้าประตูนะครับ อ่ะเอาเลยครับบุ๊ท ตัวนี้จะมีแผ่น cover นะครับแผ่นปิดกันรอยด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็ดึงออกได้เลย นะครับ ตัวนี้มาไลฟ์ให้ดูสดๆนะครับ ตัวนี้ งานติดตั้งก็คือดึงออกตรงๆเลยนะครับ อ่ามันจะมีล็อกมีล็อกของมันอยู่นะครับ ดึงตรงๆก็หลุดเลยนะครับ อ่า ก็พอแกะปุ๊บจะเจอยางนะครับ ดึงยางเดิมออกได้เลยนะครับนี่ครับ ดึงออกได้เลย นะครับ นี่จะเป็นยางเดิมนะครับ อันนี้ครับพี่ นี่พี่เจ้าของรถนะครับให้ดูยางเดิม ยางเดิมมันแบนหมดแล้วครับพี่ มันยุบมันแบนนะครับ
พี่แกอยากพูดถึง
โอเคให้น้องเช็คสัญญาณภาพ
เดี๋ยวหนู
อันนี้จะเป็นยางใหม่นะครับนี่ครับนี่ยางใหม่นวมจะใหญ่นะครับเป็นยางเฉพาะ ของที่ร้านเลยนะครับตัวนี้ภายใต้แบรนด์ของทีคาช็อปนะครับ ก็คือสามารถติดตั้งแทนของเดิมได้เลยยางตัวนี้จะหนากว่าเดิม ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ จะไม่เหมือนยางทั่วไปนะครับก็คืองานสั่งทำพิเศษเกรดเดียวกับโรงงานศูนย์นะครับ ใส่แล้วเงียบขึ้นนะครับเงียบขึ้นแน่นขึ้นหนึบขึ้นนะครับปิดเปิดประตูได้ปกติครับ ถึงตอนจังหวะโค้งก็ดัดปลายก่อนนะครับดัดปลายให้มันเข้ารูปนะครับ นะฮะเข้ามุมสวยพอดีเลยนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ นะฮะกด สอบถามมาก่อนได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเสียงชัดหรือเปล่าอันนี้พอดีไลฟ์เปลี่ยนเครื่องนะครับพอดีเมื่อเช้าไลฟ์ไปสามสี่รอบนะครับ สัญญาณภาพไม่ชัดนั่นก็เลยเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนหลายเครื่องเหลือเกิน
โต้ค่ะ โอเค
อ่ะโอเคนะครับสัญญาณภาพชัดเจนนะครับ
แต่ภาพมันมัวมัวหน่อย
<laughs> สัญญาณอาจจะไม่ค่อยชัดในช่วงแรก
ใช่
นี่ลองใช้เป็นตัว โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไลฟ์นะครับ นี่ติดตั้งแทนของเดิมเลยนะครับผม ถอดของเดิมออกนะครับแล้วก็เอาของใหม่ใส่แทนได้เลย นี่ครับ ติดตั้งแล้วนะครับยางนวมโตขึ้นนูนขึ้นนะครับ แน่นหนึบนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ นะฮะสนใจสอบถามเข้ามาก่อนในแชทได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานติดตั้งสดๆนะครับของตัว มาสด้า สอง นะฮะ ตัวนี้ Sky Active แล้วนะพี่เนาะ นะฮะ Sky Active ปี สองพันสิบสอง นะครับ อันนี้เป็นห้าประตู สำหรับพี่ๆท่านใดที่สะดวกเข้ามานะครับก็คือพิกัดร้านอยู่ฉะเชิงเทรานะครับ เข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับหรือว่า ถ้าเกิดจะให้จัดส่งก็ทางร้านมีโปรโมชั่นนะครับจัดส่งฟรี จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ชุด มาสด้า สอง ตัวนี้ราคาสี่บานนะครับเป็นรอบบานเลยฮะใส่รอบบานได้เลยนะครับจัดโปรยาวสิบสี่เมตรนะครับ นะราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับส่งให้ฟรีถึงบ้านนะครับ เดี๋ยวให้น้องเทียบยางเดิมให้ดูนะครับ นี่ฮะฟิวเราหยิบหยิบยางเดิมให้หน่อย
อันนี้ยางเดิมอันนี้ยางใหม่
ยางใหม่ยางใหม่พูดที นี่นะฮะหมุนหมุนให้หน่อย นี่นะครับ อันนี้จะเป็นยางยางเดิมนะครับอันนี้จะเป็นยางใหม่นี่นะฮะนวม นวมจะโตกว่ากันเยอะเลยนะครับนี่ครับ พอนวมโตมันก็จะแนบฮะจะแนบนะครับมันจะแนบกับตัวบานประตูพอดีนะครับ ใส่แล้วเงียบเลยครับ ตัวนี้ก็ไล่เคาะเข้าไปตามร่องนะครับ
อยู่นี่กัน
ตัวนี้เป็นชุดรอบบานนะครับผมติดตั้งรอบบาน วิธีการก็คือพอเราไล่ใส่ไปถึงจนขอบเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือจะเผื่อรอยต่อประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ตัดเผื่อรอยต่อนิ้วหนึ่งเพื่อที่จะให้รอยต่อมันค้ำกันชนกันพอดีนะครับ ใช้กรรไกรธรรมดานะครับกรรไกรธรรมดาตัดได้เลย อ่าถึงขอโทษเลยพี่ๆโทรมานะครับ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตโทรกลับอีกทีนะครับผม ตัดแล้วก็แต่งปลายให้เสมอนะครับ แต่งปลายให้เสมอนะฮะ เพื่อที่จะให้ปลายมันไปชนกันกับตัวบานด้านบนพอดีนะฮะ ที่เราตัดปลายไว้แล้วนะครับ ไม่ต้องใช้กาวนะครับ นี่ครับปลายยังไปชนกันพอดีจะค้ำกันพอดีนะครับ เสร็จแล้วก็ไล่ขอบนะครับ ตัวนี้เป็นงานติดตั้ง มาสด้าสองนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่เพิ่งเข้ามา ตัวนี้เป็น มาสด้าสองตัว Sky Active นะครับตัวห้าประตูนะครับ ติดตั้งไม่ยากนะครับติดตั้งแทนของเดิมได้เลยนะครับ
ใช่
อืม นะครับ แล้วก็ไล่เก็บรอยต่อนะครับ รอยต่อจะแนบสนิท นะครับ อพอเสร็จแล้วก็ไล่ปิด cover นะครับตัวแผ่นกันรอยพลาสติกตรงนั้นลงที่เดิม นะครับ กดเข้าไปตามล็อกนะครับ อ่าแล้วก็ผ้าเช็ดทำความสะอาดนะครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ นี่น้องติดตั้งเสร็จแล้วนะครับบานนี้ เดี๋ยวพาชมนะ นี่นะครับ นี่คือนวมใหม่นะครับที่ใส่แล้วนะครับ ของเดิมนวมเดิมมันจะเล็กๆแบนๆนะครับ แบบนี้นะฮะนี่ครับ นี่แบนๆเดิมนี่คือนวมเดิมนะครับ นี่คือนวมใหม่นะฮะ ความโนนต่างกันนะครับ
เออเอาให้ไปเอาออกก็ได้
เห็นชัดเจนเลยนะฮะ ครับ ติดตั้งแทนของเดิมได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะปิดประตูให้ดูนะครับ ก็คือจะปิดแน่นขึ้นหนึบขึ้นนะครับ หนึบเลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราเปิดดังบุ๊บเลยนะฮะ อ่า ตัวบานหลังก็เหมือนกันนะครับวิธีการถอดก็คือดึงออกได้เลยนะครับ ถอดแผ่น cover นะครับด้านล่าง ถอดแผ่นด้วยแผ่นเล็กๆนะครับแผ่นนี้ครับ
ทำไมกล้องเบลอ
อืม แล้วก็ถอดถอดเสร็จแล้วก็ดึงยางเดิมออกได้เลยนะครับ อ่า อันนี้กดกดผิดนะครับสลับหน้ากล้อง <laughs> แล้วก็ค่อยๆไล่ใส่เข้าไปนะครับ ภาพจะสั่นๆหน่อยนะครับใช้เครื่องนี้ถ่าย ปกติจะใช้ iPhone ถ่ายนะฮะอันนี้ใช้อีกรุ่นหนึ่งถ่ายนะฮะ วันนี้อีกเครื่องหนึ่งแบตหมดนะครับ นี่ครับนวมจะโตนะครับโตเข้าร่องได้พอดีเลยนะครับ ยางนวมตัวนี้เป็น ยางเฉพาะนะครับของทางร้านเลยนะครับ ยางนวมจะโตขึ้นหนาขึ้นหนึบขึ้นนะครับเป็นเกรดเดียวกันกับศูนย์นะครับ ใส่แล้วปิดประตูแน่นหนึบนะครับ ใส่เข้าไปตามร่องแล้วก็พอถึงรอยต่อนะครับ ก็คือจะเว้นเผื่อรอยต่อมันนิ้วนึงนะครับ กรรไกรก็กรรไกรธรรมดานะครับตัดเลยนะครับ ตัดแล้วก็แต่งปลายให้เสมอครับเอาปลายชนกันนะครับ ใช้เวลาติดตั้งไม่นานนะครับไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับ สี่บาน ก็พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ
ยาวกว่านี้
ทักเข้ามาคุยกันในแชทนะฮะได้เลยหรือว่าสนใจอยากได้ราคาพิเศษนะครับก็คือกดแชร์โพสต์นี้นะครับแล้วก็ แคปหน้าจอนะครับส่งเข้ามาในแชทนะครับแจ้งน้องแอดมินว่ากดแชร์ไปแล้วในแชทนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ สำหรับคนที่ดูในไลฟ์นะครับแล้วกดแชร์ให้นะครับเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวผมจะทำคลิป ไลฟ์สดแบบนี้นะครับไลฟ์สดให้ดูนะครับวิธีการติดตั้งนะครับเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูน้องต่อนะฮะ อืมนี่พอเอาปลายชนกันแต่งปลายให้เสมอนะครับ แต่งปลายให้เสมอ แล้วก็ค่อยๆกดไล่เข้าไปนะครับมันจะเข้าร่องพอดีนะครับ ติดตั้งโดยใช้มือเปล่านะครับไม่ได้ใช้อุปกรณ์พิเศษอะไรนะฮะ ที่ใช้ค้อนเคาะเพราะว่าถ้าเกิดใช้มือเคาะอย่างเดียวเนี่ยมันจะเมื่อยนะฮะ ก็มีค้อนมาช่วยนะครับเพราะว่าติดตั้งหลายคันนะครับ นะฮะ ออก ท่านใดที่อยากจะให้ติดตั้งนะครับโทรมาคุยก่อนนะครับโทรมาจองคิวไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นอ่าอาจจะรอคิวนานหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็เก็บรอยต่อนะฮะเก็บร่องปิดฝาคืนนะครับ ผ้าแห้งผ้าแห้งธรรมดานะครับเช็ดเก็บ อืม อ่านะครับ นี่คือติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม นี่คือยางใหม่นะครับที่ติดตั้งไปเมื่อกี้นะครับ ยางจะนูนกลมนะครับสวยนะครับ ตัวนี้เป็นยางเฉพาะร้านของ ของเราเลยนะครับผม นี้ความหนาจะหนาขึ้นกว่าเดิม ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ เพื่อที่ทำให้ข้างในมันเขาเรียกปิดประตูแน่นขึ้นกระชับขึ้นนะครับ จะปิดประตูให้ดูนะฮะ ปิดประตูนี่คือจะ เหน็บขึ้นนะครับ เดี๋ยวพี่ลองพี่ลองปิดประตูดูอันนี้เป็นพี่เจ้าของรถนะฮะมาจาก รังสิตนะฮะ เดี๋ยวลองปิดประตูดูครับพี่ มันจะหนึบขึ้นเลยนะครับ อ่าเพราะว่ายางมันจะใหญ่พิเศษ อ่า เพราะว่ายางตัวฝั่งด้านในมันจะเป็นฝั่งกันลมโดยเฉพาะนะครับตัวฝั่งด้านนอกจะเป็นฝั่งยางกันน้ำนะครับ ใส่แล้วหนึบเลยครับพี่ <laughs> นี่ก็จะเป็นสองบานหลังนะครับน้องก็ไล่ติดตั้งสองบานหลังให้ เนี่ยครับ นี่ยางเดิมมันจะเป็นแบนครับพี่มันจะแบนยุบนะครับ
อันนี้คือยาง
ยางใหม่ใช่ครับ ก็คือดูที่นวมสังเกตที่นวมก็คือจะชัดเจนเลยครับ นวมเก่ากับนวมใหม่ นี่ครับนวมใหม่ ชัดเจนนะครับ ก็พี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ จะเข้ามาติดตั้งก็แจ้งเข้ามาในแชทได้เลยนะครับ ทักเข้ามาคุยกันนะครับ ขออนุญาตเปิดแมสนะครับ ก็ทักเข้ามาคุยกันนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในแชทได้เลยนะครับ ผมช่างโต้งนะครับ มีอะไรปรึกษาได้นะครับ โทรมาที่เบอร์ก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก นะครับ ศูนย์ หก เก้า เอ้ย ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ สาม เก้า นะครับ สี่ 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 สาม นะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็ไลฟ์สดให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับผม ครับ สวัสดีครับ